เอาตามท่าเรา
ปัง
ว่าสมาหาขอผักกวางตุ้ง <laughs> เอาไว้พุง เก็บพุง เก็บพุง เก็บพุง
สิอ้วก
โอ้ย หุ่นดีมากๆ <laughs> มาดูตอนท้ายกันแล้วกัน ว่าสิมาขอผักกวางตุ้งจักต้น
อันนี้เอามุม ปัง เขาบอกว่าอะไรอย่าง
มันบ่ได้นั่นเลย เอาเร็วๆ
โอ้ย แล้วอยู่แล้ว มือข่อยอะนะ เส้นเหล้า สิ แม่นบ่
เออ
เส้นเหล้า พูดเลยสิ ต้องหมั่นดูแลสุขภาพ เดี๋ยว เริ่มต้นเหี้ยไง เอามา
บ่าวตี๋ บ่าวตี๋ ข่อยนะเฮ็ดครีเอเตอร์มา 3 เดือนแล้ว ยังบ่ผ่านตั้งค่าจักอัน เอาไว้ เอาไว้
ทุกวันนี้กินเหล้าไม่ค่อยบ่อย เราต้องรักษา เอามา มา
เอาไหม บ่าวตี๋ ข่อยเฮ็ดครีเอเตอร์ <laughs>
เหี้ยมองไม่เห็น เดี๋ยว เอา เดี๋ยวอีกรอบนึง
บ่าวตี๋ โอ๊ย
เหี้ย
เห็นหน้าพ่อแล้วตลก กูลงไง นี่ละ ทั้งสี
เดี๋ยว สาม สอง หนึ่ง
ทั้งสีล้างรถ แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อม โอ้ย ข่อยไปเช็คมาแล้ว ว่าอยู่ จานก็บ่ล้าง เอาไว้ ข่อยว่าอยู่ บ่ผ่านจักเทื่อ จานก็บ่ได้ล้าง ผ้าก็แช่อยู่หลังบ้าน อุ้ย สมอ
เจ้าบ่เซาจักเทื่อแล้ว โอ้ย นี่ให้กระโดดเอาเนี่ย เจ้าเว้าคำแรกนี่ก็พอแล้ว สมพอมันบ่ผ่านเนาะ หกกระดอกกระเดี้ย